โอเคครับ กลับมากันใน อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ในบทสุดท้ายด้วยนะครับ ในเรื่องของบทที่ แปด ครับ การนำเทคโนโลยีดิจิทัลไปประยุกต์ใช้ในห้องเรียนนะครับ ซึ่งใน อี พี นี้นะครับ เป็น อี พี สุดท้ายแล้วเนาะนะครับ ในเรื่องของการประเมินผลแล้วก็การปรับปรุงกระบวนการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีนะครับ หรือว่าการประเมินผลนั่นแหละนะครับ ว่าเราใช้เทคโนโลยีเนี่ยในการมามีส่วนช่วยในการประเมินผลของนักเรียน หรือว่ากิจกรรมในห้องเรียนของเราได้อย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนาะนะครับ มาดูกัน อันดับแรกครับ ในการวัดและประเมินผลของผู้เรียนนั้นนะครับ จะต้องมีการสร้างความสมดุลในการประเมิน เพื่อความครอบคลุมในทุกๆด้านเนาะ แล้วก็สอดคล้องกับสภาพจริงด้วยนะครับ ทั้งนี้ครับ ผู้เรียนแต่ละคนเนี่ยจะมีรูปแบบการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน อันนี้ชัดเจนเนาะคุณครูนะครับ ผู้เรียนบางคนชอบที่จะเรียนรู้ด้วยการอ่าน การฟัง การดูอะไรแบบนี้นะครับ ก็ย่อมมีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันเกิดขึ้นกับนักเรียนของเราเนาะนะครับ โดยแบ่งรูปแบบการวัดและประเมินนะครับ ออกเป็น สาม รูปแบบนะครับ ได้แต่ การประเมินเพื่อการตัดสินใจนะครับ เช่นการสอบปลายภาคนะครับ การประเมินระหว่างเรียนนะครับ โดยครูประเมินผู้เรียนนะครับ หรือว่าการประเมินโดยตนนักเรียนเองนั่นเองนะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ ดังนั้นเนาะผู้สอนนะครับ จึงจำเป็นที่จะต้องศึกษาแนวคิดนะครับที่สำคัญของกระบวนการประเมินผลนะครับ เพื่อนำไปพัฒนานะครับ เป็นแนวทางในการออกแบบการวัด และประเมินผลของ ขออภัยครับ เพื่อนำไปออกแบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนต่อไปนะครับ ปัจจุบันเนาะได้มีการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีที่หลากหลายเลยครับ เพื่อสนับสนุนแล้วก็อำนวยความสะดวกในการวัดและประเมินผลของผู้เรียนนะครับ วันนี้มีตัวอย่างประมาณสัก สาม โปรแกรมนะครับ สามสี่ โปรแกรมนะครับ มาให้ได้ดูกันเนาะว่ามีอะไรที่สามารถประเมินผลนักเรียนได้อย่างไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยครับ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ เป็น Starfish Class นะครับ ของคนไทยเองเรานี่แหละนะครับ ของคนไทยเราเองนี่แหละ <laughs> นะครับ เนาะ ซึ่ง Starfish Class นะครับ เป็นแพลตฟอร์มการวัดประเมินผลออนไลน์นะครับ ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างจริงจังเลยนะครับ โดยในหน้าของการประเมินผลเนี่ย เขาสามารถประเมินผลแล้วก็จัดหมวดหมู่จัด แคตตากรี ได้หลากหลายมากๆ ประเมินได้ทั้งทางด้านของเนื้อหาที่ควรจะมีนะครับ ทางด้านของทักษะต่างๆนะครับ ในหลายๆด้าน และที่สำคัญนักเรียนประเมินกันได้ นะ คุณครูประเมินได้ คุณครูแชร์ให้เพื่อนครูในรายวิชาอื่นประเมินได้ด้วยนะครับ ซึ่งรายละเอียดสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในเว็บ Starfish เลยนะครับ ทีนี้วันนี้เรามาดูรายละเอียดคร่าวๆกันเนาะนะครับ อันดับแรกนะครับ Starfish เนี่ยทำอะไรได้บ้าง เขาบอกให้ทุกคนใช้ได้ฟรีเลยครับ ก็คือใช้งาน Starfish ได้ทั้งอุปกรณ์นะครับ ทั้งบนเว็บไซต์ iOS และ Android Application นะครับ ก็คือเข้าถึงได้อย่างหลากหลายเลยนะครับ สามารถประเมินทักษะสมรรถนะได้ตามความต้องการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประเมินทักษะสมรรถนะหรือคุณลักษณะที่พึงประสงค์ต่างๆนะครับ ตามความต้องการของคุณครูเลยนะครับ แบบไม่มีข้อจำกัดเลยนะครับที่สำคัญครับสะดวกแล้วก็ลดเอกสารในการประเมินเนาะสร้างเอกสารการประเมินตามสภาพจริงครับ พร้อมหลักฐานที่หลากหลาย แล้วก็ง่ายแค่ปลายนิ้วนะครับ อันนี้คือ Starfish โฆษณามานะฮะเนาะนะครับเขาบอกเขาใช้ได้ง่าย สะดวกประเมินได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ให้ใช้ได้ฟรีเลยนั่นเองนะครับ และเขาบอกว่าเป็น perfect สำหรับครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ที่จะมีห้องเรียนแบบ Active Learning เนี่ย ซึ่ง Starfish Class เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณครูของเรานะครับ ในการประเมินทักษะหรือสมรรถนะของผู้เรียน และบริหารจัดการห้องเรียนได้แบบง่ายๆ เพื่อที่ครูจะได้ใช้เวลากับเอกสารน้อยลง แล้วก็ใช้กับนักเรียนได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ เห็นยังครับความสัมพันธ์ของการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะคุณครูเองนะครับไม่ต้องประเมินผ่านกระดาษแล้ว นักเรียนเองก็ไม่อาจจะต้องไม่ทำแบบประเมินผ่านกระดาษแล้วเห็นไหมครับเรามีเทคโนโลยีเรามีตัวกลางเนาะในการที่จะลิงก์ระหว่างนักเรียน ผลงานที่เกิดขึ้นและก็คุณครูนะครับสร้างความสัมพันธ์ร่วมกัน ให้เกิดการเรียนรู้ถ่ายทอดความรู้ การประเมินผลการอะไรต่างๆ แล้วออกมาเป็นแบบสรุปว่าสุดท้ายแล้วนักเรียนของเรามีพัฒนาการอย่างไรผ่านเทคโนโลยีนั่นเองนะฮะต่อมานะครับทั้งนี้ครับเขาบอกว่าแพลตฟอร์มดังกล่าวเนี่ยได้มีการวัดประเมินที่ครอบคลุมทั้งทักษะที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การทำงานเป็นทีม การสื่อสารเนาะนะครับ แล้วก็การจัดการตนเองและทักษะอื่นๆด้วยนะครับ โดยมีการประยุกต์ใช้ตามทฤษฎี Bloom Taxonomy ด้วยนะครับ โดยจำแนกความรู้ว่าเป็น สาม ด้านนะครับ ว่าจะเป็นด้านพุทธพิสัย ทักษะพิสัย และจิตพิสัยนะครับ ซึ่งรวมการประเมินเป็น category กันเป็น category ต่างๆ อยู่ใน Starfish Class นี้เลยนะฮะ ทีนี้เนาะนะครับเขาบอกว่าการประเมินไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ก็คือ set up ห้องเรียนเสร็จเพิ่มนักเรียนครับ เพิ่มสมรรถนะที่ต้องการประเมิน สร้างแบบรายงานเป็น portfolio ได้เลยนะครับ ซึ่งการประเมินก็จะเป็น stat ต่างๆ category ต่างๆ ครูก็ไปประเมินครับ ร่วมให้ครูท่านอื่นประเมินด้วยก็ได้เนาะนะครับ แล้วก็จะออกมาเป็นชาร์ตนะครับว่าแบบนักเรียนของเรามีชาร์ตเป็นแบบไหนอะไรยังไง เหมือน status นักบอลเวลาที่เราแบบเล่นเกม อะไรกันอย่างนี้เลยนะครับ ตัวละครต่างๆอะไรแบบนี้เลยเนาะนะครับ ซึ่งก็สะดวกดีนะครับทำให้เราเห็นพัฒนาการของนักเรียนเราได้อย่างชัดเจนเนาะแล้วก็ง่ายในการวางแผนในการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักเรียนรายบุคคลต่อไปด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาต่อมานะฮะประเมินทักษะและสมรรถนะนะครับ แล้วก็ร่วมการประเมินของเพื่อนครูได้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปเนาะนะครับ ทีนี้ครับถ้าไม่ใช่ Starfish มีอะไรอีกบ้างเนี่ย อันนี้ครับ Plickers ก็ก็น่าสนใจเนาะนะครับ อันนี้เราจะเห็นบางคนบอกว่า ถ้าใช้แค่ Starfish เนี่ยมันอาจจะต้องมีเทคโนโลยีทุกคนไหมอาจจะต้องแบบครูหลายๆท่านอาจจะต้องเตรียมการนานไหมหรืออะไรต่างๆแบบนี้นะครับซึ่งก็มีเครื่องมืออีกอันหนึ่งเนาะที่ช่วยให้เราบูรณาการนะครับใช้อุปกรณ์ยังเป็น paper อยู่นักเรียนยังไม่ได้ถึงวัยที่ใช้ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ดีขนาดนั้นอาจจะให้นักเรียนใช้กระดาษก่อนก็ได้แต่เราใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับในการที่จะเป็นตัวช่วยเราในการประเมินผลของผู้เรียนได้นะครับซึ่งแอปพลิเคชันนี้ครับเป็นแอปพลิเคชันที่สร้างแบบทดสอบครับที่ช่วยให้ครูเนี่ยตรวจคำตอบได้อย่างทันทีแบบเรียลไทม์โดยใช้สมาร์ทโฟนครับสแกน เอ อาร์ Code นะครับของนักเรียนแต่ละคนแล้วก็ทำการเก็บประเมินผลอย่างเป็นระบบและรวดเร็วนะครับโดยนักเรียนเขาก็จะชูป้ายครับ ว่าข้อ A หันด้านไหนข้อ B หันด้านไหนข้อ C อย่างไรข้อ D อย่างไรร่วมตอบคำถามครูก็สแกนเลยระบบก็เข้าไปเลยครับนักเรียนคนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ตอบกี่ข้อกี่ข้อเป็นการบูรณาการร่วมกันเนาะกับแบบทดสอบแบบเก่าแล้วก็แบบใหม่นั่นเอง นะครับแล้วก็โปรแกรมสุดท้ายครับที่ยกมานำเสนอในวันนี้นะครับโปรแกรมคลาสสิกของคุณครูหลายๆท่านเลยใช่ไหมครับ Kahoot เนาะปัจจุบันโอ้โหพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะครับมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายมากๆนะครับ Kahoot ยังคงเป็นโปรแกรมนะครับที่ใช้ในการประเมินผลโดยการใช้คำถามการอธิบายนะครับซึ่งนักเรียนนะครับจะสามารถมีส่วนร่วมและตอบคำถามได้โดยการตอบคำถามผ่านอุปกรณ์เช่นมือถือคอมพิวเตอร์หรือว่าแท็บเล็ตนั่นเอง นะครับ โอเคบทเรียนถัดไปนะครับแบบทดสอบท้ายบทเนาะแล้วก็แบบทดสอบ post test นะครับสุดท้ายนี้นะครับฝากคุณครูไว้เนาะนะครับขอให้ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับการเรียน เนื้อหาของเราเนาะของพวกเรานะครับทั้งห้าคนแล้วก็อาจารย์อีกหนึ่งท่านรวมเป็นหกท่านนะครับพวกเราตั้งใจในการพัฒนา รายวิชานี้มากๆนะครับอย่างไรก็หากมีอะไรผิดพลาดประการใดพวกเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับมีอะไรต้องการที่จะพูดคุยปรึกษาหารือหรือว่าแสดงความคิดเห็น สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับหลังทดสอบแบบทดสอบ หลังเรียนเสร็จหรือว่า post test เสร็จนะครับในช่องของ feedback เนาะนะครับเขียนได้เลยนะครับทุกคำทุกข้อความทุกความหมายจะมีประโยชน์ในการพัฒนาพวกเรามากๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อี พี สุดท้ายแล้วสวัสดีครับ